สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Daily Recap นะครับ ในวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน ซึ่งเป็นวันแรกที่ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเปิดทำการนะครับ หลังจากที่หยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์มาตลอด ห้า วัน ก่อนหน้าที่จะมีการหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยในวันที่ สิบสอง นักลงทุนก็ได้เทขายหุ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีความกังวลเกี่ยวกับตัวเลขของ ซี พี ไอ ที่ทางสหรัฐอเมริกายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ เนื่องจากว่าตลาดไทยปิดไปก่อน ซึ่ง ซี พี ไอ ในวันนั้น มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาในช่วงเวลา หนึ่งทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเรานะครับ วันนี้เรามาดูที่เซตกันก่อนนะครับ ดัชนีเซตปิดวันนี้นะครับ ปิดลบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์หก จุดนะครับ ลดลง หกจุดสองแปด จุดนะครับ ลดลงไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้นะครับเซตมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่สาม ล้านบาทนะครับ มีการเคลื่อนไหวของราคาในรอบวันจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า จุดนะครับ ถึง เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าห้า จุดนะครับ ซึ่งยังไม่ผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดครับ ส่วนดัชนี เอ็ม เอ ไอ วันนี้นะครับ วันนี้ปิดบวก บวกไป สิบสามจุดสี่ห้า จุดนะครับ บวกเพิ่มสู่ เอ่อ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปิดที่ระดับ หกร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง จุดครับ ส่วนหุ้นที่มีการซื้อขายในรอบวันวันนี้นะครับ มีที่มีมูลค่าสูงสุดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เป็นของ Zika Zika Innovation Public Company Limited นะครับ วันนี้บวกเพิ่มไป เอ่อ สองบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับ บวกเพิ่มขึ้นไปสูงเลยทีเดียว ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปิดที่ สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ มูลค่าการซื้อขายตลอดทั้งวันของ Zika วันนี้ก็คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบจุดหกสอง ล้านบาทครับ หุ้นตัวที่สองนะครับ อันดับที่สองเป็นหุ้น อี เอ นะครับ วันนี้ปิดลบไป ปิดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดลบไป สอง บาทนะครับ ปิดที่ระดับ แปดสิบแปด บาทนะครับ มูลค่าการซื้อขายตลอดทั้งวันวันนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดสามหนึ่ง ล้านบาทครับ ต่อไปเป็นหุ้นของปตทสผนะครับ โดยใช้ชื่อหลักทรัพย์ว่า พี ที ที อี พี นะครับ วันนี้บวกเพิ่ม สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิด เอ่อ ปิดบวกเพิ่มไป หกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ส่วนมูลค่าการซื้อขายตลอดทั้งวันวันนี้ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านบาทนะครับ ต่อไปตัวที่สี่เป็นหุ้นของ K-Bank นะครับ วันนี้ลบติดลบนะครับ ปิดลบอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดลบไป สามบาทห้าสิบ สตางค์ ปิดที่ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ มูลค่าการซื้อขายทั้งหมดในวันนี้ก็คือ สองพั พันสามร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า จุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับ ต่อไปหุ้นตัวสุดท้ายนะครับในวันนี้ก็คือหุ้นของ พี ที ที วันนี้บวกเพิ่ม ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ บวกเพิ่มไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดที่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ มูลค่าการซื้อขายทั้งหมดตลอดทั้งวันวันนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดห้าห้า ล้านบาทครับ ส่วนราคาทองคำในวันนี้นะครับมีการปรับราคาทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ โดยครั้งสุดท้ายทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนทองรูปพรรณ รับซื้อคืนอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กับอีก สามสิบสอง บาท ห้าสิบสอง สตางค์ครับ ส่วนขายออกอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับ มาดูราคาค้าปลีกน้ำมันกันบ้างนะครับ วันนี้ปตท.และก็บางจากนะครับ ประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์อีกลิตรละ แปดสิบ สตางค์ทุกชนิดราคาที่เป็นของเบนซินและก็แก๊สโซฮอล์นะครับ มีผลในวันพรุ่งนี้ครับ มาดูสรุปสภาวะตลาดเงินบาทกันบ้างนะครับ นักบริหารการเงินจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาวันนี้เปิดเผยนะครับว่าเงินบาทปิดตลาดเย็นนี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสามบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ อ่อนค่าเล็กน้อยจากการเปิดตลาดเมื่อช่วงเช้าที่ สามสิบสามบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เงินบาทอ่อนค่าสอดคล้องกับสกุลเงินในตลาดภูมิภาคเป็นไปตามแรงซื้อขายทั่วไป โดยเงินบาทในวันนี้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สามสิบสามบาทหกสิบสี่ สตางค์ถึง สามสิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เคลื่อนไหวค่อนข้างแคบเลยทีเดียวเนื่องจากตลาดยุโรป อังกฤษ ออสเตรเลียยังปิดทำการจากเทศกาลอีสเตอร์ ส่วนตลาดยังคงจับตา bond yield สหรัฐ และก็สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่าง russia และก็ ukraine เป็นปัจจัยชี้นำถัดไป ส่วนคืนนี้ยังไม่มีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญ นักบริหารการเงินประมาณกรอบเคลื่อนไหวของเงินบาทในวันพรุ่งนี้อยู่ที่ สามสิบสามบาทหกสิบ สตางค์ถึง สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เรามาดูสรุปสภาวะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียประจำวันนี้นะครับ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียววันนี้ปิดร่วงนะครับ โดยบรรยากาศการซื้อขายได้รับผลกระทบจากเงินเยนที่ทรุดตัวลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี เมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ รวมทั้งสัญญาน้ำมันดิบที่พุ่งสูงขึ้น ดัชนีนิเคอิปิด ปิดตลาดที่ระดับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ ร่วงลงไป สองร้อยเก้าสิบสามจุดสี่แปด จุดนะครับ ลดลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขณะที่ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลงเล็กน้อยในวันนี้นะครับ ขณะที่นักลงทุนยังคงซื้อขายอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อและก็ความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วและก็รุนแรงกว่าที่คาดการไว้ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดที่ระดับ สองพันหกร้อยเก้าสิบสามจุดสองหนึ่ง จุดนะครับ ลดลง สองจุดแปดห้า จุด ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบในวันนี้นะครับ เนื่องจากนักลงทุนผิดหวังที่ธนาคารกลางจีนไม่ได้ใช้มาตรการทางด้านการเงินที่แข็งแกร่งพอในการกระตุ้นเศรษฐกิจจีน ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งร้อย เก้าสิบห้าจุดห้าสอง จุด ลดลง สิบห้าจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ ลดลงไปเกือบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นออสเตรเลียนะครับปิดทำการในวันนี้เนื่องจากเป็นวัน Easter Monday นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงก็เช่นเดียวกันครับ กระทรวงการคลังสหรัฐเปิดเผยนะครับว่า LazarusGroup ซึ่งเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีเหนือเป็นผู้โจรกรรมเงินคริปโตเคอเรนซีมูลค่ากว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจากบล็อกเชน Ronin Bridge ซึ่งเป็นเครือข่ายบล็อกเชนที่ให้บริการเกมออนไลน์ Axie Infinity ราคาหุ้น Twitter ดีดตัวขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายนอกเวลาทำการที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กช่วงเช้าวันนี้นะครับ หลังมีรายงานว่าคณะกรรมการบริหารของ Twitter ประกาศใช้กลยุทธ์ขัดขวางไม่ให้นายอีลอน มัสก์เข้าฮุบกิจการ Twitter ด้วยการเสนอซื้อหุ้นทั้งหมดของบริษัท คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ของศรีลังกาได้สั่งให้ตลาดหลักทรัพย์โคลัมโบระงับการซื้อขายหุ้นเป็นระยะเวลา ห้า วันนะครับในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับหลังจากที่ราคาหุ้นทรุดตัวลงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศ ประธานาธิบดีโคทาบยะราชภักษาผู้นำศรีลังกาได้แต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่ สิบเจ็ด รายในวันนี้โดยไม่มีการแต่งตั้งสมาชิกในครอบครัวที่ลาออกไปก่อนหน้านี้หลังจากเกิดการประท้วงอย่างหนักจากภาคประชาชนที่โกรธแค้นรัฐบาลซึ่งขาดศักยภาพในการจัดการวิกฤตเศรษฐกิจครั้งครั้งเลวร้ายที่สุดของประเทศอย่างไรก็ตามนายมหินทราชภักษาผู้เป็นพี่ชายจะยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของศรีลังกาต่อไปความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นก่อนที่รัฐบาลของนายราชภักษาเตรียมเริ่มเจรจาโครงการกู้เงินกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าการขาดเสถียรภาพทางการเมืองถือเป็นความเสี่ยงในการหาทางออกปัญหาทางการเงิน แถลงการจากสำนักประธานาธิบดีระบุว่ารัฐมนตรีใหม่ สิบเจ็ด รายได้ทำพิธีสาบานตนต่อหน้าประธานาธิบดีราชภักษาณสำนักงานเลขาธิการประธานาธิบดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางนี้ประธานาธิบดีราชภักษาได้ตัดสินใจยุบคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา หลังเผชิญปัญหาการประท้วงจากประชาชนและเชิญทุกฝ่ายในรัฐสภาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นเอกภาพขึ้นใหม่แต่ข้อเสนอดังกล่าวกลับถูกปฏิเสธโดยกลุ่มฝ่ายค้านและสมาชิกคณะร่วมรัฐบาล นายวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดี ukraine ได้หารือกับนางคริสตาลินา จอร์เจียวาผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อวานนี้เพื่อขอการสนับสนุน ukraine ในการฟื้นฟูประเทศหลังสงครามและการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน นักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs คาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสราว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เศรษฐกิจของสหรัฐจะเผชิญภาวะถดถอยในอีกสองปีข้างหน้าโดยแสดงความเห็นว่าสถิติที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเมื่อธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินเพื่อสกัดเงินเฟ้อมักจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญภาวะถดถอย สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เตรียมจัดสรรเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่าง russia และ ukraine สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนรายงานในวันนี้ว่ายอดการค้าปลีกเดือนมีนาคมร่วงลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีซึ่งลดลงมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะปรับตัวลดลงเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นของบริษัทฉือเจียจวงอี้หลิง ฟาร์มาซูติคอลผู้ผลิตยาตำรับแพทย์แผนจีนร่วงลงอย่างหนักในวันนี้หลังจากที่บุตรชายของประธานบริษัทต้าเหลียนหวานตาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพยาของบริษัทฉือเจียงจวงอี้หลิงซึ่งใช้รักษาผู้ป่วยโควิดอาการที่ไม่รุนแรง Fitch Rating ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของศรีลังกาลงสู่ระดับ C ซึ่งเป็นระดับขยะขณะที่ เอส แอนด์ พี ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของศรีลังกาสู่ระดับ ซี ซี ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดระดับที่สามหลังจากที่ศรีลังกาประกาศระงับการชำระหนี้ต่างประเทศเป็นการชั่วคราว มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินของจีนส่งผลให้บริษัทค้าปลีกญี่ปุ่นต้องระงับการดำเนินงานในเซี่ยงไฮ้ขณะที่ผู้ผลิตในญี่ปุ่นก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเนื่องจากการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้ส่งผลให้ห่วงโซ่อุปทานได้รับผลกระทบ ราคาบิตคอยน์ร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่าหนึ่งเดือนในช่วงบ่ายวันนี้โดยถูกกดดันจากการที่นักลงทุนหลีกเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งรวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยหลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าธนาคารกลางหลายแห่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย russia เปิดเผยในวันนี้นะครับว่ากองกำลัง russia ได้เปิดฉากโจมตีกองกำลัง ukraine ครั้งใหญ่เมื่อคืนนี้ซึ่งรวมถึงเป้าหมายทางการทหารอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยใช้ทั้งกองทัพอากาศขีปนาวุธและระบบป้องกันทางอากาศเพื่อถล่มเป้าหมายหลายร้อยแห่ง และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Daily Recap ในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ